ไอ้หลัว ถ้าบอกว่าผมไม่ทำ
วางไปเลย ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวก็เสร็จ
ว่าแต่ตอนเนี่ยว่าแต่จะต่ออยู่ตรงไหนอะ
ผ่านใช่ไหม ไม่ระวัง
พี่อัดคลิปเหรอเนี่ย อัปเดตมานี่ทำไม
โอ้ย
ไปช่วยเขาต่อ
อย่าใส่รองเท้าเข้าไปข้างในนะ
ตอนนี้กระบองผมมันเปิดได้ไหมพี่
เปิดได้เราอะ
เอาไงลูก
มัน
เคยนอน
อย่าเปิด
พอเราติดโควิดอะเราอะไปนอนอยู่ตรงงูแล้ว
มันจะดี โอ้ย ห้องนี้ใครอยู่ ห้องนี้ อย่าเปิดนี้
มาแล้วกำลัง
เปิดด้วย อ้อมกลับไปเดี๋ยวผมขอตอนนี้ก็ได้ กระแดง
ใช้ยังมีร่มด้วย
แบ่งแบ่งได้
นี่ก่อนพอเราติดโควิดอะเรา
พี่แบ่งคือพี่เคยแบ่งผมเหรอ
พี่โอมโอม
พี่ไม่เคยแบ่งอะไรทั้งนั้น
โอม โอม
พี่ไม่เคยแบ่งอะไรผมทั้งนั้น
โอม
พูดใหม่ป้า
โอม โอม
พูดใหม่ พี่ไม่เคยแบ่งอะไรผมเลย
โอม โอม โอม
มือมันตีน
โอม
ไม่กินแล้วกูจะเอาให้มึง ตอนไหน กล่องกินไปหนึ่งกล่องกูให้มึงหนึ่งกล่อง ไม่ผมหยิบเองหนึ่งกล่องหยิบเองสอง
โอม ไม่
ลงมาข้างนอกดิ
กล่อง ไม่ได้ ตอนที่ข้าว ตอนไหน
โอม โอมพอเราติดโควิดเราเพิ่งไปนอนห้องแค่ห้องสองด้วยอ่ะ
มีนู่น แบ่งให้แล้วสองก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว แต่พี่หัวสีเนี่ย ก็ได้เดี๋ยวกลับไปเอา
เออใช่แล้วจะมีใครโชว์ให้โชว์หัวตัดจากการล่วงไปอ่ะ เอาให้ไข่มันแตกอ่ะ
เดี๋ยวโชว์ดิ
จริงอ่ะ เออเป็นจริงอ่ะเออจริงแง่เลย
ไอ้ยืน
พี่ลองโดดไหม
เนี่ยวางเดี๋ยวพี่จะวางไว้ไอ้รถออกไปข้างนอกก่อน
พี่ลอง
ทำไม่ได้เหรอ
พี่ลอง
พี่ทำไม่ได้เหรอ
พี่เคยโดดไหม จากตรงเนี้ยพี่เคยโดดไหม ติดเนี่ย พี่ก็ถอดรองเท้าโดดลงไปดิ
เอาเลย
แค่ยกแขนขึ้นก็ได้ยกขาขึ้นแค่นี้
เออ
กระโดดโดดโดด
พี่ทำได้ไง
โอ้โหว้าวเลย
โอมโอมลองครับลองโชว์ใส่ โอมลองทำดิ
ปีที่แล้วยกสี่เห็นไหมไม่เอา
ทำเหมือนพี่เขา อะไร
โอ้ปีที่แล้วผมยกได้ที่สองเลย เล่นทำอะไรกูฮะทำก่อน
พี่ เราใช้ที่กดหลัง
เอง